ถ่ายไม่เยอะเอง
นี่ถ่ายวิดีโอนะวงเนี้ย
ของใหญ่
เล่นดับเพลงนี่พี่ผมเป่าให้ถูก
กดโหลดทีเดียวเลยนะพี่หน่อย
หนทางที่เราเดิน เป็นทิศทางแห่งความชอบธรรม ทางประชาชนคนส่วนใหญ่ทุกยากตากต่ำทางถูกก็เยอะเหยียบซ้ำประนามว่าโง่มันวาย หัวใจผูกพันฝันถึงวันฟ้าเป็นสีใหม่ แสงทองท้าพายิ่งใหญ่ ทองอะไรเพื่อไทยงดงาม ประชาธิปไตยลุกลามไปเหมือนไฟไม่ลามไม่เคยนึกวันข้าง ทุกอย่างไม่ยอมจำนน หนึ่ง เสียงหนึ่งคิด
สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ ขอให้คอนเสิร์ตแดงมีแต่ความสุขนะคะ แล้วก็ขอให้อยู่สู้ด้วยกันตลอดไปค่ะ
ใครจะสู้กับมึง
Happy New Year ค่ะ
โอเค Happy New เมียขอพี่เบียร์ได้เมียใหม่ไวๆนะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่หน่อย
ไม่ใช่ทำมาทำเจ๋ง
เติมไฟเพื่อไทย
มาสัมภาษณ์ในแคมป์ตอมเซ่ สวัสดีนะคะเพื่อนพี่น้องชาวเสื้อแดงนะคะแม้ว่าเราเป็นกลุ่มอาทิตย์สีแดงนะคะหรือแม้กลุ่มไหนๆก็ตามที่ร่วมกันกิจกรรมที่ผ่านมาทั้งปีนะคะ ทาจากเรดแคมฟ็อกค่ะเนาะก็จะมาร่วมกันต่อสู้กันต่อไปในปีหน้านะคะแม้กระทั่งโรงเรียนแกนนอนของบกรายจุดนะคะทาทายังก็จะเป็นหนึ่งในผู้ที่จะสืบสานโรงเรียนแกนนอนนะคะ
ไม่ดีเหรอ ตลกอ่ะพี่สอน
ไอ้เรา